การใช้ชีวิตประจำวันที่รีบเร่ง พฤติกรรมการบริโภค การปฏิบัติตัวที่ไม่ถูกต้อง ก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพตามมามากมาย เช่นการรับประทานอาหารไม่เป็นเวลา ไม่รับประทานอาหารที่มีกากใย พักผ่อนไม่เพียงพอ พฤติกรรมการขับถ่ายที่ไม่เป็นปกติ รวมไปถึงการนั่งอ่านหนังสือ หรือนั่งเล่นสมาร์ทโฟนเป็นเวลานานๆ ล้วนส่งผลให้เกิดความผิดปกติต่อระบบขับถ่าย กลายเป็นปัญหาท้องผูกเรื้อรังในที่สุด ซึ่งปัญหาของอาการท้องผูกเรื้อรังนี้ก็อาจนำไปสู่สาเหตุของโรคร้ายแรงต่างๆ เช่น มะเร็งลำไส้ใหญ่ จากสถิติสถาบันมะเร็งแห่งชาติ ปี 2561 พบว่าคนไทยป่วยเป็นโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ อันดับ 1 ในเพศชาย และอันดับ 3 ในเพศหญิง โดยทุกปีมีผู้ป่วยด้วยโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่รายใหม่ทั่วโลกถึงปีละกว่า 1 ล้านคน แล้วเราจะจบปัญหาเหล่านี้ได้อย่างไร ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Happy Bio ด้วยสารสกัดจากต้นอ่อนข้าวสาลี โพลีเด็กโซส โอลิโกแซคคาไรด์ ผงบุก พรีไบโอติก และใยอาหาร หลักการทำงานของพรีไบโอติกนั้น จะเป็นแหล่งอาหารที่ดีของเชื้อจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้ ทั้งบิฟิโดแบคทีเรีย และแลคโตบาซิลัส จึงช่วยในการเพิ่มปริมาณจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้ใหญ่ ส่วนต้นอ่อนข้าวสาลีหรือ wheatgrass นั้น ประกอบด้วยสารสำคัญ คือคลอโรฟิลล์ที่มีคุณสมบัติเป็นสารที่ช่วยในการกำจัดพิษจากร่างกาย และช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของระบบย่อยอาหาร แก้ปัญหาท้องผูก อาหารไม่ย่อย ท้องอืดท้องเฟ้อได้ และไฟเบอร์หรือเส้นใยอาหารจะช่วยในการเคลื่อนไหวของลำไส้ดีขึ้น จึงช่วยลดปัญหาอาการท้องผูก และยังช่วยเพิ่มปริมาณมวลของอุจจาระทำให้ก้อนอุจจาระแข็งลดลง จึงทำให้ขับถ่ายได้ง่ายขึ้น เครื่องดื่มสมุนไพรชนิดผง Happy Bio เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการปรับสมดุลการทำงานของลำไส้ ผู้ที่มีปัญหาท้องผูกเป็นประจำ รวมทั้งผู้ที่มีอาการท้องเสียบ่อยๆ
สวัสดี ค่ะดร
Happy Bio
สวัสดีครับ
ค่ะ เกิดอะไรขึ้นคะสมาชิกมาเยอะแยะมากมายเลย
ครับ วันนี้เป็นวันเราเปิดตัวสินค้า
ค่ะ
ในแนวยาระบายแต่ไม่ใช่ยาระบายนะฮะเป็นการแก้ปัญหาเรื่องท้องผูก
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
ครับชื่อ Happy Bio สินค้าตัวนี้เราใช้
ค่ะ
เวลามา 2 ปี
ค่ะ
ในแง่การทำวิจัย
อือฮึ
แรกเริ่มเลยเราให้บริษัทไยยากิ ที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นพันธมิตรของเรานะครับบริษัทนี้ก่อตั้งมา
ค่ะ
400 กว่าปี
ค่ะ
มีความชำนาญเรื่องการหมักนะครับ แล้วก็เราก็ใช้โคจิ ซึ่งเป็นเชื้อโปรไบโอติกของเขา
ค่ะ
ร่วมแล้วก็โจทย์ที่เราตั้งให้เขาคือใช้สารสกัดสมุนไพรอะไรก็ได้
อ๋อ ประมาณธรรมชาติบำบัด
ใช่ครับ คือแรกเริ่มญี่ปุ่นอย่างนี้ครับ
ค่ะ
หลังจากญี่ปุ่นทำมาแล้วเนี่ยปรากฏว่าเขาเลือกใช้ว่านหางจระเข้
ค่ะ ค่ะ
มาเป็นสารสกัด ซึ่งภายในมีสารสกัดที่เรียกว่าเซนนา
อือฮึ
แต่สารเซนนาเรา
อ๋อค่ะ
อย่างที่เราทราบนะครับว่ามันมีฤทธิ์เป็นยาระบาย ซึ่งสกัดมาจากว่านหางจระเข้เพราะฉะนั้นพอเป็นยาระบายขึ้นมาเนี่ยมันผิดโจทย์ของเรา
ค่ะ อ๋อ ก็คือไม่ใช่ธรรมชาติบำบัด
มันเป็นธรรมชาติ แต่ว่ามันเป็นธรรมชาติที่
ค่ะ
ที่ยังใช้เหมือนกับว่ามีใช้เคมีเป็นเคมีเลย
กึ่งยากึ่งยากึ่งยาค่ะ
มาทำให้เกิดเขาเรียก osmotic pressure แรงดันในลำไส้
ค่ะ
นะครับซึ่งตรงนี้สุดท้ายมันก็จะทำให้เกิดก็เรียกว่า lazy bowel เหมือนเดิม
ค่ะ
คือลำไส้ไม่ทำงาน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโจทย์นี้เราจึงตกไป
ค่ะ
นะครับหลังจากที่เขาทำเราสำเร็จ
อือฮึ
แล้วจากนั้นเราจึงเริ่มมาทำวิจัยใหม่ ที่บริษัทดีท็อกซ์ประเทศไทยจำกัดซึ่งเป็นศูนย์วิจัยของเรา
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
ทีมวิจัยของเราก็ได้ทำการวิจัยเรื่องนี้ใช้เวลาอยู่ปีเศษ
ค่ะ
จนสุดท้ายเราประสบความสำเร็จเรื่อง Happy Bio
อือฮึ
ซึ่งเราจะเปิดตัวในวันนี้แหละครับ
ค่ะไม่ใช่ยาระบายแต่เป็น
นวัตกรรมที่มาแก้ปัญหาเรื่องท้องผูก
เรื่องท้องผูกนะคะเป็นธรรมชาติบำบัดทานยังไงคะดรทราบไหม
ครับ ครับ คือโดยทั่วไปเนี่ยนะครับเมืองไทยเราเรียกว่าดีท็อก
ค่ะ ค่ะ
นะครับหลักการของเขาก็ไม่มีอะไรนะฮะ
ค่ะ
หลักการของเขาคือเขาจะใช้ไฟเบอร์
อือฮึ
ซึ่งไฟเบอร์ก็ใช้หลากหลายของไฟเบอร์นะครับ
ค่ะค่ะ
อยู่ประมาณ4หรือ5กรัมเท่านั้นนะ
ค่ะ
ใน4หรือ5กรัมแล้วจากนั้นเนี่ยเขาอาจจะเติมสารบางตัวลงไปนะฮะซึ่งไอสารตัวนี้เขาเติมไปปุ๊บสิ่งที่ตามมาก็คือทำให้มันเกิดการถ่าย
อือฮึ
แต่การเกิดการถ่ายวิธีนี้
ค่ะ
มันไม่ได้มาจากธรรมชาติ
อือฮึ
สุดท้ายร่างกายก็เรียกว่าลำไส้ไม่ทำงานเนื่องจากว่ามันทำงานได้
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ต้องอาศัย สารเคมีอะไรสักอย่างไปผลักดัน
ค่ะ
แล้วถามว่าไฟเบอร์ที่เขาเติมไปเนี่ยมันมีผลไหม
อือฮึ
ปริมาณ4หรือ5กรัมเนี่ย
ค่ะ
ด้วยความสัตย์จริงครับ
อือฮึ
จากงานวิจัยของเราเนี่ยไม่เกิดผลใดๆที่ทำให้เกิดลมเบ่งเพียงพอต่อการขับถ่ายได้เลย
ค่ะ
มันต้องใช้โน่นแล้วฮะ
ค่ะ
30-50 กรัม
ค่ะ
ซึ่งแต่ปริมาณ 30-50 กรัมถ้ามาเติมแล้วเนี่ยกินลำบากฮะ
ค่ะ
กินเองลำบาก
ค่ะ
ไม่ได้ใช้วิธีนี้
ชื่อแชมป์ไม่ได้ใช้วิธีนี้แล้วไม่ได้เป็นแชมป์แชมป์เดียวนะคะได้ถ้วยมาเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ล่าสุดนี้ไปได้ถ้วยจากที่ไหนอีกคะ
ที่โรมาเนียครับ
ค่ะเป็นเกี่ยวกับ
ที่โรมาเนีย